หนังใหญ่เนี่ยมันมีสองประเภทหนังกลางวันกับหนังกลางคืน หนังกลางวันคือใช้แสดงกลางวัน มีสีห้าสีส่วนหนังกลางคืนใช้เฉพาะแสดงกลางคืนมีอยู่สองสีขาวกับดำเดิมทีนะฮะหนังใหญ่วัดบันดอนเนี่ยเป็นหนังกลางคืนแต่ปัจจุบันเนี่ยเรา ใส่สีเข้าไป มันก็เลยเป็นหนังกลางวันซึ่งแสดงได้ทั้งกลางวันและกลางคืนผมเข้ามาเริ่มที่วัดบันดอนนี่ปีสามแปดผมเข้ามาในฐานะของผู้พากย์คิดว่าหนังใหญ่คงจะพากย์คล้ายๆกับโขน ก็เลยเอาทำนองโขนเนี่ย มาพากย์หนังใหญ่ทศพักษ์เจ้าธานีศรีลงกา ต้องซ้อนทรงองค์รามา แต่พระจอมอสุรามิได้สิ้นชีวาลัย ด้วยมานะกษัตริย์กัดพระทนแข้งพระไทยรายพระคาถา ปัดดล เสียนและค่ายก่อนของจอมอสุราก็กลับติดสนิทดี หลังจากพากย์เสร็จแล้วก็สอบถามคนที่เคยเชิดเคยดูหนังใหญ่สมัยรุ่นเก่าๆก็สอบถามเขาว่าพากย์แบบนี้เปล่า เขาว่าเออทำนองแบบนี้แหละผมก็เลยยึดหลักการพากย์หนังใหญ่มาจนถึงปัจจุบันนี้โดยคิดว่าการพากย์หนังใหญ่เนี่ยมันก็คงจะใช้ทำนองโขน เพราะหนังใหญ่เป็นต้นฉบับของโขน ปีสามแปดที่ผมเข้ามาเนี่ยทางวัดบ้านดอนเนี่ยมีโครงการอนุรักษ์หนังใหญ่ ซึ่งถือว่า เป็นของเก่าแก่ของจังหวัดระยองแล้วก็ ตัวหนังใหญ่อายุสองร้อยกว่าปีเก็บไว้ที่วัดบ้านดอนก็เลยต้องการที่จะอนุรักษ์ขึ้นมาฟื้นฟูขึ้นมาคือโครงการ ฝึกเยาวชนหนังใหญ่ก็ต่อมาก็มีการตั้งชมรมอนุรักษ์หนังใหญ่ ซึ่งแต่ปัจจุบันผมก็รับหน้าที่เป็นรองประธานกรรมการ อนุรักษ์หนังใหญ่ ของวัดบ้านดอน การถ่ายทอดหนังใหญ่วัดบ้านดอนเนี่ยเราไม่ได้มีครูนาฏศิลป์ ในการที่จะ จ้างมาฝึกสอนเราก็ใช้การถ่ายทอดแบบระบบพี่สอนน้องในปีสามแปดนั้นเราก็ฝึกเด็กขึ้นมาก็มีจำนวนหลายสิบคนก็มีเด็กส่วนหนึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เราก็มอบหมายให้เขาเนี่ยเป็นผู้หน้าที่ในการถ่ายทอด ให้กับเด็กโดยเด็กชุดนี้เขาได้รับการเรียนรู้มาจากครูเล็กภัทรบดีมีชูทนเพราะท่านทราบว่าที่วัดบ้านดอนมีหนังใหญ่ท่านก็มีโครงการ ที่จะฝึกอบรมให้กับเด็กก็หาครูนาฏศิลป์มาฝึกซ้อมให้กับเด็กก็จดจำกันมาก็ได้ฝึกซ้อมรุ่นน้องๆ ที่เข้ามาในภายหลังนี่คือวิธีการถ่ายทอดของเราคือการใช้ระบบพี่สอนน้อง
ผมมีโอกาสได้มาฝึกซ้อมผู้ใหญ่เมื่อก่อนเขาก็สอนเรา ในการแสดงเราก็เลยมีความชอบนะครับเรื่องการแสดงหนังใหญ่ทีนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสมาฝึกซ้อมกับคณะหนังใหญ่ที่วัดปัจจุบันก็คือพี่สอนน้อง นะครับคนโตก็สอนรุ่นน้องมานะครับ
ผมเห็นพวกพี่ๆเขามาเล่นกัน ผมก็เลยอยากเล่นขอพ่อแม่มาเล่นเล่นไปเรื่อยๆ จนได้ไปต่างประเทศกับพวกพี่ๆเขาขั้นแรกก็เป็นการเต้นสาวเป็นเป็นทักษะพื้นฐาน เป็นพวกกระโดด กระทืบเท้า เก็บแล้วก็ยกเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้ามาก็ ตอนอายุสิบประมาณเก้าขวบสิบขวบชอบครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยมาซ้อมดีกว่าครับไปซ้อมของที่โรงเรียน คือเขาสอนโขนสอนนาฏศิลป์แล้วหลังจากนั้นก็พอปิดเทอมเลยมาซ้อมที่นี่มาสมัครพอได้ไปต่างประเทศเขากลับมาเขาก็เลยให้มาเป็นพี่สอน
โดยเราก็จะมอบหมายหน้าที่กันคนนี้ สอนท่าอบอุ่นร่างกาย เด็กชุดนี้อาจจะสอนท่าย่ำเท้าก็จะแบ่งมอบหมายกันไปกันไปกันไป พอเด็กได้ท่าพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ถึงจะมาสอนท่าเชิดท่าเจรจาท่าขึ้นลอยอะไรพวกนี้ก็เสริมเข้าไปเราจะมีตารางฝึกซ้อมไว้ว่าอังคารหรือวันพุธวันศุกร์ ตอนนี้ช่วงปิดเทอมเราก็ซ้อมทุกวันเด็กก็มาทุกวันเด็กก็เข้ามาฝึกซ้อมด้วยความสนใจเนี่ย
หน้าที่ของผมที่นี่ก็คือเป็นผู้ฝึกสอนนะครับสมัยก่อนเนี่ยคนก่อนๆของเรามาเนี่ยเขาก็มีอาชีพเขาก็ไม่ค่อยได้มาเขาเลยสอนต่อรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันมีผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นรุ่นโตสุดคอยสอนน้องๆครับวิธีการสอนน้องก็คือเราก็มีกิจกรรมให้เด็กได้ทำกันครับได้ทำความรู้จักกันได้เห็นคุณค่าของความเป็นไทยนะครับแล้วก็ปลุกปลุกจิตสำนึกให้เด็กรู้สึกว่ารักการแสดงหนังใหญ่ก็เราจะทำให้เราสอนง่ายขึ้นพอน้องเขามีใจรักเนี่ยมีความอดทนต่อการฝึกซ้อมเนี่ยเขาก็จะสามารถแสดง ได้ครับ
หนังใหญ่แต่ละหนังเล่นไม่เหมือนกันเขาว่าตอนเราเดิมทีเราเล่นตอนสองกุมารกับตอนธิดาลุยไฟเพราะเรามีตัวอยู่แค่นั้น พอต่อมาเมื่อถึงยุคผมเนี่ย เราก็มีการปรับปรุงขึ้นมาโดยการ ทำตัวหนังใหม่ อันดับแรกเนี่ยเราก็แกะตัวหนังใหม่เรามีโครงการต่อเนื่องมันมีโครงการสอนเด็กแกะตัวหนัง เราก็ฝึกซ้อมให้เด็กแกะตัวหนังเราก็ใช้ตอนใหม่ โดยตอนที่เราเลือกมาก็อาจจะเป็นตอนที่สนุกสนานหน่อยเช่นตอนจับกวางทองตอนสิบแปดมงกุฎตอนยกรบ รักกล่องดวงใจอะไรแบบนี้เราก็เสริมเข้าไปแล้วก็แกะตัวหนังขึ้นมาใหม่โดยปัจจุบันนี้เราก็อาศัย เด็กในการแกะตัวหนังเพื่อที่จะทำหนังชุดใหม่ขึ้นมาลวดลายต่างๆสำหรับตัวหนังใหญ่เนี่ยเราจะยึดลวดลายของเก่าไว้ก่อน ของเก่าตัวไหนที่มันพอมีลวดลายที่พอจะมองออกเราก็มาเขียนขึ้นใหม่ถ้าหากว่าลวดลายไหนไม่มีเราก็อาศัยค้นหาจากลวดลายหนังใหญ่มาแล้วก็มาเสริมเข้าไป
หาแบบหาลาย แล้วก็ สำคัญคือต้องซื้อตัวหนังมา ลอกลายอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ตอกตามแบบ แล้วตอกเสร็จก็ลงสี ได้ไปแสดงที่ต่างประเทศ แล้วก็ไปแสดงของพวกมอบูของงานใหญ่ๆประทับใจครับ ชอบที่คนดูชื่นชมในวัฒนธรรมของเรา
ก็อยากให้หนังใหญ่สืบสานไปตลอดนะครับไม่อยากให้หายไปเลยครับ
ความภาคภูมิใจก็คือเงินทองซื้อความสุขนี้ไม่ได้เรามาอยู่ตรงเนี้ย เราเห็นคุณค่าของหนังใหญ่หนังที่มีอายุมากกว่าสองร้อยปีเนี่ยเขามีคุณค่าเขาไม่ใช่เป็นเพียงแค่แผ่นหนังวัวธรรมดาอันนี้คือสิ่งที่คนโบราณเนี่ยเขาได้อนุรักษ์ไว้เราเป็นส่วนหนึ่ง ในการร่วมสืบสานร่วมอนุรักษ์อันนี้คือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากครับ
หนังใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมของไทย ถ้าวัฒนธรรมมันสิ้นไปความเป็นไทยของเราคงสิ้นไปด้วย เพราะนั้นความภาคภูมิใจของผมที่เข้ามาเนี่ยก็คือเราสามารถอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราให้คู่กับประเทศไทยได้นี่คือความภูมิใจถ้าหากเราอนุรักษ์เอาไว้เด็กรุ่นหลังจะไม่รู้จักคำว่าหนังใหญ่
ความตั้งใจในอนาคตก็คือผมก็จะอนุรักษ์หนังใหญ่ตลอดไปครับให้หนังใหญ่วัดบ้านดอนเนี่ยเป็นเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนครับ
โทษต่อเซียน โรคมือเปาะ แล้วเยาะเย้ย ว่าฮะเฮ้ยนารายนายลิงป่า สอนสีทัน ฤทธิกาศ ตัดกายาแต่ตัวข้าไม่ลาลับ ดับชีวี ฤทธิ์เพียงนี้ ยังอุตส่าห์มาทำศึกเฮ้ยยายและไม่นึกละอายในศักดิ์ศรี เสียดายที่ ใกล้สิ้น แสงสุรีเฮ้ยไว้พรุ่งนี้ค่อยยกทัพ กลับประจัน วัฒนธรรมเนี่ยที่จะอยู่ได้เนี่ยก็ต้องช่วยกันแล้วคนที่จะช่วยได้ก็ต้องหวังไว้อนาคตเด็กรุ่นหลังเนี่ย อนาคตของชาติ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากศิลปวัฒนธรรมที่เรายังเคยมีอยู่เนี่ยฝากเด็กๆให้ช่วยกันค้ำจุนไว้ด้วยถ้าหากว่า เด็กๆไม่ช่วยกันค้ำจุน มันก็คงจะสูญสิ้นไปจากประเทศไทยและต่อไปในอนาคต มันจะเหลือเป็นตัวหนังสือเท่านั้น ก็ต้องฝากเด็กๆให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ด้วย